วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แมว เราจะมาสัมภาษณ์แมวหน้าหัก หน้างอ เอ้า หันหลังให้เราเฉยเลย เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรสุดหล่อ สุดหล่อเป็นอะไรเนี่ยสุดหล่อเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรฮะ กวนแมวกันนะ แมวไม่คุยด้วยเนี่ย แมวหน้าบึ้งหน้าหยิกหน้างอ แมวเป็นอะไรนะวันนี้ เป็นอะไรนะ ทำไมหน้าหยิกหน้างอแท้นะนี่ยิ้มก็ไม่ยิ้ม แมวใครเนี่ย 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 แมวใครเนาะเนี่ย ลูกใครหนอ ลูกใครหนอ คุยด้วยก็ไม่คุยด้วย เป็นอะไร เป็นอะไรอาการเล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ฟังหน่อยแล้ว เป็นอีหยัง เป็นอีหยังครับ โอ้โห เป็นอะไร ฮะ อยากได้อะไร หิว หิวไหม หิวไหม ไม่ต้องมาใกล้ ถามก็ไม่ตอบไม่ต้องมาใกล้ นั่งลง นั่งลง นั่งลงครับ นั่งลงแล้ว นั่งลง นั่งลง เดี๋ยวเกาท้องให้ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง โอเค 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 ใครมีเวลาว่าง มานั่งเกาแมวให้หน่อย แมวอ้วน แมวอ้วนพูดยาก เอาใจยากแท้แมวใครเนี่ย ฮะ เป็นอีหยัง เป็นอีหยังครับ ทำไมหน้าบึ้งตลอดเวลาเลยอ่ะ มันเป็นยังไงอาการ ฮะ มันยิ้มยากขนาดนั้นบ่ ฮะ มันเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อยสิ หน้าเหมือนสิงโตเลยอ่ะ เป็นญาติกันหรือเปล่ากับสิงโตเนี่ย เป็นญาติสิงโตไหม เป็นญาติสิงโตไหมครับ ตอบ ถามก็ต้องตอบ เอ้า ลืมไม่ได้เลยฮะแมวหล่อ